สวัสดีค่ะ มาแล้วมาแล้วนะคะ มาแล้วมาแล้วค่ะ สวัสดีคนเข้ามาชมด้วยนะคะ โอ้โห วันนี้เปิดเพลงให้ฟังด้วยนะ เอาเพลงออกห่างๆก่อน มันดังไปไหม โอ้โห เดี๋ยวแม่ค้าเสียงไม่ดัง มาแล้วมาเร็วค่ะ วันนี้มาไวหน่อยนะคะ เพราะว่าฟ้าฝนก็มาแซงเราด้วย เสียงดังมากเลยค่ะทุกคน เสียงดังมากเลย ว่าไงจ๊ะ ซื้ออะไรจ๊ะ ไปขายของก่อนเดี๋ยวมา อะไรลูก มาแล้วมาแล้วแม่ค้าไปรับตังค์ โอ้โห อารมณ์ดีมีความสุข เดี๋ยวเพลงมันดังไปเนาะเอาหลบหลบหน่อย เอาเพลงหลบก่อนนะคะ ทุกคน สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ค้ามาขายของนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาขายผ้าจ้ะ เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ผ้าปูโต๊ะค่ะ ทุกคน ให้ดูขนาดนะ เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ ลายสวยมากเลย ลายสวยนะคะ ผ้าปูโต๊ะค่ะ ทุกคนค่ะ ซื้อติดบ้านไว้ก็ดีนะคะ ปูโต๊ะไว้รับประทานอาหารหรือว่าปูโต๊ะขายของได้นะคะ อันนี้เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ ผ้ายางค่ะ ทุกคน เดี๋ยวก่อนนะว่ามันกว้างยาวแค่ไหนโอ้ มีลายสองด้านนะคะ ลายสองด้านค่ะ สวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ขนาด2 เมตรนะคะ ความยาว2 เมตรค่ะ ความกว้างก็เมตร เดี๋ยวนะไม่ได้เอาสายวัดมาอีกต่างหาก แต่ก็ปูโต๊ะได้ประมาณตัวหนึ่งนะคะ ทุกคน ความยาว2 เมตรนะคะ ลายสวยมากเลย นี่ก็ผืนละ60 บาทจ้า ผืนละ60 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้แม่ค้ามาขายผ้า เป็นผ้ายางนะคะ ผ้ายางปูโต๊ะค่ะ ชอบลายไหนเลือกเลยนะคะ เนี่ยลายสวยมากเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เป็นลายดอกไม้นะคะ วันนี้มาขายผ้านะจ๊ะ เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ผ้าปูโต๊ะค่ะ ผ้าปูโต๊ะนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง หาที่วางก่อน เตรียมพร้อม เราต้องเตรียมพร้อม Hello เสียงเพลงได้ยินไหมเนี่ย กลัวจะไม่ได้ยินเสียงเพลงอย่างเดียว ไว้ใกล้ๆหน่อยเนาะ ค่ะ ให้ดูอีกลายนะคะ ลายนี้ก็สวยค่ะ ลายนี้ก็สวยค่ะทุกคน นี่ก็สวยมากเลยนะคะ ราคาถูกมากเลยผืนละ60 บาทจ้ะ เห็นไหมลายสวยนะ ผ้าปูโต๊ะนะคะ ซื้อไว้ใช้ในบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ ทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ เป็นผ้ายางค่ะ ได้ยินไหมคะ ภาพชัดเสียงชัดไหม ถ้าไม่ได้ยินก็บอกด้วยนะ แม่ค้าก็ติดเสียงเพลงมากเลย นะคะ ลายสวยมากเลยค่ะทุกคนเนี่ย โอ้โห ลายนี้น่าสวย เป็นขนมน่ากินมากเลย มีไอศกรีมด้วย มีขนมด้วย โอ้โห น่ากินมากเลย <laughs> สวยสวยสวยนะคะ ไซส์เดียวกันค่ะทุกคน ผืนละ60 บาทนะคะ ใครสนใจสีไหนก็ แคปเลยนะคะ มีเพื่อนๆทักมาถามนะคะ ที่แชทเพจนะคะ บอกว่า มีอะไรขายบ้างค่ะ พี่ม้วนก็จะเอามานำเสนอขายให้ดูในแต่ละวันนะคะ ว่ามีสินค้าอะไรขายบ้างนะคะ เพราะว่าเรานำเสนอวันหนึ่งทุกอย่างไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ามันมีสินค้าเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคน สินค้าทางร้านมีเยอะนะบอกตรง มีร้านเราเองแล้วก็มีร้านลูกสาวเราด้วย ลูกสาวเราก็ขาย อันนี้ร้านของเราเอง ร้านของพี่ม้วนเองนะ เพราะว่าสินค้าในร้านนะคะ เอาออกขายออนไลน์หมดเลยนะคะ ทุกคน ซื้อชิ้นเดียวก็ขาย 2 ชิ้นก็ส่ง ชิ้นเดียวก็ส่งนะคะ ลูกค้าค่ะ โอ้เพลงมัน มีความสุข นี่ลายนี้ก็สวยนะ ไซส์เดียวกันนะ ให้ดูลายค่ะ ทุกคนค่ะถ้าชอบสีนี้ก็ CF ได้เลยนะ แคปสีนะคะ แคปสีแล้วก็แคปลายก็ได้นะฮะ แล้วก็ CF ใครอยากได้ก็ทักว่าอยากได้นะฮะ60 บาทนะคะ ทุกคนค่ะ 60 บาทค่ะ ทุกผืนเลยเนี่ยสวย มาให้ดูนะคะ เป็นผ้ายางปูโต๊ะสำหรับปูโต๊ะนะคะ สีนี้มีหลายผืนนะคะ ค่ะ ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะ ขอคนละ1แชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าคนขายคนสวย แม่ค้าคนขายคนสวยมาทุกวันนะคะ ค่ะ จะให้ดูอีกลายนะคะลายนี้ก็สวยค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ วันนี้มาขายของอย่าเบื่อกันนะ เพราะว่า เราก็ต้องหารายได้ให้กับเรานะคะเพราะว่าเราต้องกินต้องใช้ใช่ไหมคะทุกคนถ้าเราขายของไม่ได้เราก็ไม่มีกินนะบอกตรงๆว่าทุกวันนี้ต้องขายนะคะอาชีพอะไรก็แล้วแต่ต้องขายค่ะทุกวันนี้ต้องขายจ้ะทุกคน นะเห็นไหมอันนี้ก็สวยลายสวยเนาะอันนี้เป็นลายดอกซากุระ แล้วก็ดอกอะไรอีกดอกกล้วยไม้สวยมากเลยค่ะทุกคน สีโทนเทาสวยมากเลย นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะทุกคนค่ะ ผืนหนึ่งก็จะมีสองลายนะคะบางชิ้นก็มีสองผืนสองลายนะคะบางชิ้นก็มีลายเดียวค่ะ บางทีมันจะมีสองหน้านะคะทุกคน อันนี้ก็ดอกนี้ก็สวยมากเลย อันนี้ก็เป็นดอกกุหลาบนี่ก็สวยค่ะทุกคน เนี่ยเหมาะสำหรับปูโต๊ะนะคะปูโต๊ะนะคะ ปูโต๊ะกับข้าวหรือว่า ปูโต๊ะไหว้พระก็ได้นะคะทุกคนปูโต๊ะกับข้าว ปูโต๊ะวางของก็ได้นะเก็บหนังสืออะไรก็ได้ค่ะได้หมดเลย นะคะอันนี้ก็เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะเป็นผ้ายางนะคะทุกคนเป็นผ้ายางค่ะ ทำความสะอาดง่ายเก็บง่ายนะคะ ซักก็ง่ายด้วยค่ะ เนื้อผ้าก็หนาดีนะคะ แล้วก็จะมีผ้าอีกรุ่นหนึ่งนะคะให้ดูค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผ้าไหมนี่ก็สวยมากเลยนะเป็นผ้าปูโต๊ะเหมือนกันอันนี้ก็จะราคาสูงขึ้นมาหน่อยนะอันนี้ก็จะประมาณ199ค่ะทุกคน ดูก่อนนะเนื้อผ้ามันจะเป็นมันเงาวาวมากเลยนะ เนื้อก็จะนิ่มนะคะเป็น เห็นไหม เป็นเนื้อผ้า สองด้านเห็นไหมสวย สวยมากเลยนะคะทุกคนเนี่ยลายสวย เนี่ย เอาไปใช้ปูโต๊ะปูอะไรได้นะคะสวยมากเลยค่ะ อันนี้ชิ้นนี้ก็199นะคะทุกคน เมื่อกี้60 บาทนะคะถูกมากเลยอันนี้ก็จะประมาณ199นะคะผืนนี้นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะคะ ค่ะแชร์ไปหน้า Facebook แล้วก็แชร์ไปในกลุ่มนะคะทุกคนค่ะเป็นกำลังใจให้กับคนขายด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ ช่วยเปิดการมองเห็นให้ด้วยนะคะ แม่ค้าออนไลน์ก็มาขายทุกวันนะคะบอกตรงๆ มีเพื่อนๆทักมาถามว่าที่ร้านมีอะไรขายบ้างพี่ม้วนก็จะมานำเสนอนะคะขายสินค้าในแต่ละวันก็จะไม่ซ้ำนะคะ ก็ที่ขายไปแล้วก็มีหลายอย่างมากเลยโพสต์มั่งอะไรมั่งบางทีก็ไม่ค่อยได้โพสต์ส่วนมากก็อยากจะมาไลฟ์ขายเพราะว่าเราก็อยากจะคุยกับเพื่อนๆอยากมีปฏิสัมพันธ์กันอยากจะคุยกันนะคะบอกตรงๆเพราะว่าเรามาคุยกันแบบนี้มันดีมากๆเลยนะเราจะได้คุยกัน นะคะถามมาต่อไปมันสะดวกนะทุกคน พี่ม้วนสะดวกแบบนี้พี่ม้วนชอบพูดชอบคุยเห็นไหม สวยให้ดูอีกลายนะ อันนี้199นะคะ ทุกคนใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ทักแชทมาได้เลยนะ inbox มาด้วยก็ได้นะคะ ไม่เป็นไร ราคา199 บาทนะคะ ถ้าชอบใจก็แคปหน้าจอ ชอบสี CF มาได้เลยนะคะ CF แล้วก็แคปได้นะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นลายนี่ก็สวยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผ้าเดียวกันนะคะ อันนี้ก็199นะคะ ทุกคน ลายนี้ก็สวยมากเลยเห็นไหม สวยสวย ไปปูโต๊ะปูอะไรได้นะคะ ปูโต๊ะได้นะคะ ปูพื้นก็ได้ยังได้เลยสวยมากเลย ให้ดูนะคะลายซ้ำก็จะไม่ให้ดูนะ ให้ดูแบบลายไม่ซ้ำนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ลายนี้ก็สวยนะคะ ทุกคนค่ะ ลายสวยนะคะ ความยาวก็2 เมตรนะคะ2 เมตร 2 เมตร อันนี้เขาจะมาแบบสำเร็จรูปแบบตัดมาแล้วนะคะ ทุกคน อันนี้แบบสำเร็จรูปนะ ตัดมาแล้วเรียบร้อยนะคะ พี่โมก็จะขายแบบยกผืนเลยเนี่ย คนมาซื้อก็ขายยกผืนนะฮะ อย่างผืนละ เมื่อกี้ผืนแรกๆใช่ป่ะ60 บาท อันนี้ผืนนี้199ค่ะ มันอยู่ที่เนื้อผ้านะคะ ทุกคนมันจะไม่เหมือนกันราคา มันก็จะไม่เหมือนกัน มันจะต่างกันนะคะ เพราะว่าสินค้ามันไม่เหมือนนะ เนี่ย ตัวนี้ก็ดีมากเลย อันนี้ก็เป็นผ้าหนานะคะเนี่ยผ้าหนา เนื้อผ้าหนามากเลยนะคะ ทุกคนลายสวยเนี่ยเห็นไหม ลายสวยนะคะ ให้เลือกลายก่อนนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวขอขยับ ตรงนี้ก่อนนะคะ เพราะว่ามันกินพื้นที่ พอกินพื้นที่มันก็เกะกะเรา มันก็ไม่สะดวกนะคะ ทุกคน ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละ1แชร์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับคนขายด้วยนะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมไลฟ์นะคะ แล้วก็มาชมย้อนหลังด้วย แม่ค้าก็มีกำลังใจขายในการขายนะคะ อันนี้ก็ราคา199นะคะ ทุกคน ลายสวยค่ะ ลายสวย เหมาะสำหรับไปปูนะคะ ปูโต๊ะ เป็นผ้าปูโต๊ะนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นผ้าปูโต๊ะค่ะ สวยงามมากเลย เนื้อผ้าหนามากเลย แล้วก็ใช้งานได้คงทนมากๆเลยนะ ไม่ใช่ว่าใช้งานปี2ปีพังนะ ไม่ใช่นะคะ อันนี้การใช้งานได้ทนนะทนทานมากๆเลยนะ ได้หลายปีค่ะบอกตรง เพราะว่าพี่บุญก็ใช้ที่บ้านใช้ปูโต๊ะ ปูโต๊ะหลายอย่าง มันมีหลายสีหลายลายให้เลือกนะคะ เห็นไหม โทนนี้ก็สวยนะ โทนเทา โทนเทานะคะ เมื่อกี้โทนแดง เมื่อกี้โทนแดง เมื่อกี้โทนเทานะคะ แม่ค้าก็ชอบมีความสุขสนุกสนานเฮฮานะฮะ เพราะว่าเราต้องใช้ชีวิตให้มีความสุขนะ เราจะมีความสุขทุกวันนะคะ บอกตรงๆ กระเดีย เพื่อนๆค่ะใครๆที่อยากมีรายได้นะคะอยากมีรายได้เสริมอย่างเรามีงานประจำอย่างพี่ม้วนนี่ก็เปิดรับหลายด้านนะคะเปิดรับทางร้านก็เปิดขายเป็นออฟไลน์ใช่ไหมตอนนี้ก็เอาสินค้าในร้านมาออกออนไลน์หมดเลย นะคะทุกคนเพื่อเปิดการ รับรายได้นะคะทุกคน อ้าวมาแล้ว คุณสามีมาแล้ว เสียงรถมาหึ่มๆเลย นะคะ อันนี้ก็199นะคะทุกคน199 บาทนี่ค่ะ สีนี้สวยมากเลยนะเนื้อหนาด้วยค่ะ หนามากเลย ได้ไหมพ่อ ไม่ได้เลยเหรอ เอาได้ไหม ได้อะไรเนี่ย
ได้โลละ2-3 ตัว
โอ้ไอโลก็ดีนะ
แต่นี่
ไม่เป็นไร กินข้าวกินข้าว เดี๋ยวหาข้าวให้กิน ว้าว เดี๋ยวมาไลฟ์ต่อนะ ต้มมาละ
นี่ปลามาเนี่ยต้มตึมตึม ตึมตึม เอาสักไก่ เพื่อนไม่ดีเลย
แล้วจะไปไหนเนี่ย
เพื่อน
ไม่ได้เลยได้ปากกาโดไปทำบัตรน้ำยา
ดูเล็กๆต่างหาก
ฟังเพลงไปก่อนนะทุกคนหาข้าวให้คุณสามี
โสดกะดอกะดี
ละบออายตื่นละบอมือนี้สีแขวละบอดูแลเจ้าของบ่นอเป็นห่วงอายหลายย่านอายเป็นแบคทีเรียอายต้องมีเมียไปอยู่ข้างกายหากอายยังบ่มีไผยังว่างอยู่เด้อพี่สิคอยดูแลใส่ใจ ขอเพียงได้ใกล้ชิดอายคุณภาพของน้องกะลายค่าดองบ่แพ งก็ย้อนหักอายแหงเลียเป็นแปลงสีฟันของอายยามอายสีแขวยามใดและที่ได้อยู่ใกล้แปลงซ้ายแปลงขวาที่ห่วงใยใส่ใจทุกวันและที่ดูแลฟันจนขาวพุ่นละขอแค่อายอย่าทิ้งอย่าปาให้คิดเห็นหน้าเมื่อยามแปลงฟัน หากอายหักคนใจดีน้องนี้ถือใจอายแฮง
มาเร็วค่ะมาแล้วมาแล้ว
ของดีราคาบ่แพงแถมถึงอายจ้า
มาดูลายนี้นะคะทุกคนลายนี้ก็สวยค่ะ
ความกันจากหัวใจอย่ามองร่างกายกับเพียงหน้าตา
อันนี้ก็ราคา 199บาทนะคะ
ก็มักกันนำอยู่ละ
อันนี้เนื้อหนาเนื้อแน่นนะคะทุกคนค่ะทนทานด้วยนะคะ
สิคอยดูแลใส่ใจ ขอเพียงได้ใกล้ชิดอายคุณภาพของน้องก็หลายค่าดองบ่แพ
สีแดงสวยมากเลยจ้ะทุกคน เอาใครชอบสีแดงก็ CF สีแดงนะจ๊ะ
งก็ย้อนหักอายแหงเลียเป็นแปลงสีฟันของอายยามอายสีแขวยามใดและที่ได้อยู่ใกล้แปลงซ้ายแปลงขวาสิห่วงใยใส่ใจทุกวันและ
มาแล้วนะคะเดี๋ยวรีบๆหน่อยฝนมันจะมาเมื่อกี้แฟนบอกว่าฟ้ามันร้องก็เลยรีบจับ
อายคิดเห็นหน้าเมื่อ
นี่ค่ะ สีนี้ก็สวยเป็นสีน้ำตาลนะคะทุกคนน้ำตาลโทน สีทองโทนน้ำตาลค่ะสวยมากเลยค่ะลายสวยนะฮะ ใครอยากได้ไปปูพื้นปูโต๊ะนะคะทักมาได้เลยจ้ะสวยๆผืนเดียวก็ส่งนะกี่ผืนก็ส่งค่ะ ส่งทุกผืนเลยค่ะ นะคะ
คอยดูแลใส่ใจ
สวยมากเลยนะคะ
ขอเพียงได้ใกล้ชิดอายคุณภาพของน้องก็หลายค่าดองบ่แพง
199นะคะ ค่ะ อันนี้ลายนี้เสนอไปแล้วเนาะ สีแดงมีหลายลายนะคะทุกคนสีแดงมีหลายลายนะ
อายยามอายสีแขวยามใดและที่ได้อยู่ใกล้แปลงซ้ายแปลงขวาที่ห่วงใยใส่ใจทุกวันและที่
ลายนี้ ไปยัง ลายนี้ก็สวยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ขอแค่อายอย่า
ชอบสีไหนก็ F สีนั้นนะ
หน้าเหมือนยามแปลง
แล้วก็ตามด้วยราคานะคะทุกคน
ก็ย้อนหักอายแหงเลียเป็นแปลงสี
CF สีแล้วก็ตามด้วยราคาจ้ะอันนี้199นะ199
แปลงซ้ายแปลงขวาที่ห่วงใยใส่ใจทุกวันและที่ดู
สีนี้ก็แนะนำไปแล้วสีนี้ก็สวย
แค่อาย
ผ้ามันหนานะคะหนามากเลยเนื้อผ้า
ยามแปลง
เป็นเนื้อผ้าอันนี้เป็นผ้านะมันเป็นเนื้อผ้าแต่มันหนา
เห็นหน้า
ก็อีกพื้นหนึ่งก็จะเป็นหนาเขาเรียก
ยามแปลง
ยางพารา ผ้ายางพารา สีแดงแรงฤทธิ์นะคะสวยมากเลยค่ะ
ลูกค้านี่เลยเห็นเต็ม
ไหนลูกค้าที่ไหน โอ้น่าจะไปใกล้เดี๋ยวจะติดโควิดนะบอกไว้ก่อนเนี่ยมันไม่ยอมปิดปากปิดจมูกเลย
ใช่
เนี่ย
ไม่ได้แล้วอ่ะ
ใช่ เดินทั่วไปหมดจะไปใกล้จริงนะ
เคยเป็นคนใช้ไหมจะถึงใจเมื่อใดของเจ้า คนคือใคร
สนใจสีไหนก็ CF ได้เลยนะคะวันนี้ก็มาขายของนะคะทุกคนจะขายวันละนิดวันละหน่อยนะคะเพราะว่าสินค้ามันมีให้เลือกมากมายเราจะนำเสนอ ทั้งวันไม่ได้นะคะทุกคนค่ะ
ทั้งใจที่มียกให้คนที่พร้อม
อันนี้ก็ลายเมื่อกี้ มันซ้ำกันมีนะคะ ลายนี้ก็สวยสีชมพูสวยมากเลย มาจ้ามาจ้า ใครเข้ามาแล้วก็ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ เพื่อเปิดการมองเห็นให้กับแม่ค้าคนสวยด้วยค่ะ จ้า ใครเข้ามาแล้วก็เปิดการมองเห็นให้ด้วยนะจ๊ะ เปิดการมองเห็นให้ด้วย โอ้โห อันนี้ลายน่ารักมากเลย ตัวอะไรเนี่ย จริงจังเปล่า ตัวอะไรเอ่ย สวยค่ะทุกคน ลายสวยน่ารัก โอ้ยการ์ตูนการ์ตูน ลายน่ารักจริงๆนะคะ ทุกคนเนี่ย สีแดงสวยมากเลย เนี่ย ทุกคนเอาไปประดับห้องเราก็ยังได้เลยนะเนี่ย เราไม่ปูพื้นเราไปทำผนังห้องยังได้เลยสวยนะ ถ้ามีไอเดียนะคะ ทุกคนจะเอาไปตกแต่งทำผ้าม่านหรือว่าทำอะไรก็ได้นะคะ สวยมากเลยจ้ะ ผ้าดีดีเนี่ย น่าใช้เลย มันจะเป็นผ้าไหมนะ เป็นผ้าไหม สวยมากเลยค่ะ มันจะขึ้นเงาเห็นไหม ผ้าไหมผ้าไหม ราคา199 บาทนะคะ ทุกคน อ้าว ใครสนใจนะคะ CF สีแล้วก็ราคาด้วยนะคะ ทุกคน วันนี้แม่ค้ามาขาย โอ้โห ลายสวย อันนี้ก็ลายเดียวกันสวย ไม่มีแล้ว เสร็จแล้วก็จะมีนะคะ ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผ้ายางปูพื้นบ้านนะคะ เป็นผ้ายางปูพื้นปูโต๊ะได้นะคะ อันนี้เป็นผ้ายางนะคะ ทุกคน พื้นละ100 บาทค่ะ ทุกคนพื้นใหญ่มากนะ กว้างมากเลย พี่ม้วนไม่ได้ขี้ออกให้ดูนะ เพราะว่ามันมีคนช่วยจับ จับคนเดียวไม่ได้นะคะ เนี่ยมีให้เลือกหลายลายนะคะ ทุกคน เนี่ย อันนี้พื้นละ100 บาทนะคะ อันนี้ยาว2 เมตรนะคะ ยาว2 เมตร ค่ะ เสร็จแล้วก็มีเนี่ย อุ้ยหล่น แล้วก็เป็น ลายโดเรมอนนะคะ โดเรมอน นี่ค่ะ โดเรมอน โดเรมอนก็สวยนะ เป็นลายโดเรมอนค่ะ อันนี้ก็100 เดียวนะคะ ทุกคน ลายโดเรมอนนะคะ มีหลายผืนนะคะ ไม่ใช่ว่ามีผืนละลายนะคะ ผืนหนึ่งมีหลายผืนนะคะ ลายหนึ่งมีหลายผืนค่ะ พูดผิด ลายหนึ่งมีหลายผืนนะฮะ เราซื้อสามารถยกเซตได้นะ4 ผืน 5 ผืน 2 ผืนก็ได้ ได้หมด ผืนเดียวก็ขาย ผืนเดียวก็ส่งนะคะ ทุกคน ผืนเดียวก็ส่งจ้ะ บริการทุกอย่าง ผืนเดียวก็ส่งนะ อันนี้ลายโดเรมอนใหญ่ โดเรมอนใหญ่นี่ก็สวยค่ะ นี่ค่ะ โดเรมอนใหญ่นะ ผืนใหญ่นะคะ ทุกคน เอาไปปูพื้นปูห้องนะคะ ได้หมดเลย อ้าว อันนี้ก็สวยสีเขียวนะคะ นี่ก็มีหลายผืนนะ ลายนี้มีหลายผืนนะ ปูแล้วสวยนะคะ เวลาปูเราจะต้องปูให้สีเดียวกัน มันจะสวยนะฮะ 100 บาทนะคะ ทุกคน100 บาทนะคะ ใครสนใจก็ทักมาได้เลย อันนี้โดเรมอนมีให้เลือกเยอะ สีนี้ก็มีให้เยอะ ใครเรียก โอ้อันนี้สวย สีแดงสวย อันนี้มาให้ดูคร่าวๆนะคะ ยกมาไม่ไหวมันหนัก มันเป็นผ้าเสียน้ำมันไงเนี่ย สีแดงนี่ก็สวยนะคะ ทุกคนมีหลายสีค่ะ สวยมากเลย ที่ออกมาไลฟ์ก่อนเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าช่วงเย็นอ่ะเขามาไลฟ์กันเยอะ ครูโค้ชก็จะมาไลฟ์กันช่วงเย็นยัน3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วแต่นะฮะ เพราะว่าเราสะดวกช่วงนี้เราก็ออกมาช่วงนี้นะคะ ก็ไม่เป็นไร ใครก็เข้ามาชมนะเลิกงานบางคนก็ว่างเขาเข้ามาชมเองนะคะ ไม่เป็นไรนะฮะ ใครสนใจก็ทักแชทเพจมาได้เลยนะฮะ ทักแชทมาเลย inbox มาเลยได้จ้า ลายสวยค่ะ ทุกคนลายสวย ใช้ดีสวยมาก โอ้ย โอเคนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาชมไลฟ์แล้วก็มาติดตามนะคะ สนใจสินค้าตัวไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ วันนี้ก็ จัดโปรงงามๆยามบ่ายๆจะเย็นแล้วแหละ นะคะ ทุกคน หาเพลงดีๆฟังก่อน ปิดท้ายนะคะทุกคน สีที่ชอบ เอาสีแดงนำทาง ใครชอบสีแดงบ้างพี่มนต์ชอบสีแดงค่ะ เพราะว่าเป็นคนเกิดวันอาทิตย์
ถามหา ว่าผู้หญิงคนนั้น ไปไสแล้วนะ ตอนนี้ก็ยามให้ยามนา เคยอยากให้เจ้าหักกัน
ชอบสีไหนก็ทักเข้ามาได้นะคะ เพื่อนๆ
อยากสร้างอยู่บ้านมันโดนไล่ไอ้คนเดียวมันคงตายได้ตัวมาคงสบายครอบครัวต้องอายเงินคำก็ค่อยไล่มาไกลแล้วก็ต้องอายถ้าว่าให้เจ้าอดตายแต่ว่าตอนนี้อายอยากได้บางงอนแต่ก็กลัวทั้งบางน้องนั้นยังพอ
มีคนแอบดูด้วย
ไอ้คนนี้ก็ได้เป็นคนโลเลไม่อาย
มีคนแอบดู
แต่ว่าน้อง พ่อแม่ไอ้ ว่าอยากให้น้องแดงลูกไอ้บ่ตุ้มบ่เก่งเรียนก็ได้ละ
สีแดงแรงฤทธิ์นะคะ สวยมากเลยค่ะ สีเนี้ย
เจ้า
ลายก็สวย สีก็สวยนะฮะ ชอบก็ทักมาเลยจ้า
มีแต่พาละ
บ่มีรถใหญ่ ผ้าเนื้อดีนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นผ้ายางนะคะ ปูพื้นนะคะ ปูโต๊ะก็ได้ ปูพื้นบ้านได้นะคะ ทุกคน ปูโต๊ะปูเตียงได้ค่ะ ได้หมดเลย ได้ประโยชน์ได้หลายอย่างนะคะ เอาไปทำวอลเปเปอร์ยังได้เลย ติดห้องสวยๆนะคะ ทำผ้าม่านก็ได้ค่ะทุกคน ว้าว เดี๋ยวจบเพลงนี้ก็ไปกันแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เดี๋ยวมันก็มานี่ เดี๋ยวก็ตกแล้ว อ้าว เอามะม่วงไปกินนะพ่อ เนี่ย หวานเลยแหละ เมื่อวานไม่ค่อยหวาน เดี๋ยวทำแล้ว เดี๋ยวเทออกแป๊บนึง ขายของเสร็จแล้วเก็บแล้ว
ผมนี่บ่มีดอกซุปเปอร์คาร์เพราะผมนั้นมีแต่ให้มีแต่นาถ้าผมกับอายจะบอกให้มีน้ำตา มีแต่อายสิพาน้องไปไถนาแม่อาจจะมองแล้วไปหาจับตา จะมีเพียง
มาแล้วมาแล้ว วันนี้ปิดจ็อบปิดจ็อบนะคะทุกคน
ให้เจ้าเสีย
สวัสดีค่ะ เอามาทักทายลูกค้าหน่อยสิคะ คุณพ่อค้าค่ะ คุณพ่อค้าค่ะ พ่อค้าล้อหล่อ
เพราะว่าผมนั้นโคตรไง พ่อแม่ผมบอกว่าอยากจะให้น้องนางมาเป็นลูกไผ่บ่สูงบ่เก่งอะไร
พ่อค้ารูปหล่อใจดี
น้องเป็นไผแม่เฮาถ้าเจ้าตกลงเพราะผมพร้อมจัดลำวงเพื่อเจ้าพร้อมจัดงานแต่งความหักสองเฮาให้มีแต่ท่าคำตอบจากเจ้า
สำหรับใครที่ยังมองหาผ้านะคะ ผ้าปูโต๊ะผ้าปูพื้นนะคะ ที่ร้านเรามีขายนะคะ บริการส่งถึงหน้าบ้านนะคะ ทุกคนค่ะ นะคะ อุ้ยฝนมาแล้วจ้า วันนี้ก็ขอจบไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมและมาชมย้อนหลังด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บายบายไปแล้ว